นี่ถ้าออกเลขสามนี่ ถ้าตัวนี้เป็นเลขสามนี่ห้าร้อยล้านเนาะเนาะ
อ๋อ อ๋อ ถ้า ถ้ามีเลขสามในนี่นะ
อืมถ้าถ้ามีถ้ามีตัวนี้นะ ตัวอยู่นี่นะ
อ่า อ่า กำลังฮอตฮิตกันในเกาหลีนะครับ ล็อตโต้ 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 เอาใจซอยนะครับ เอาใจซอย ได้กลับบ้านนะแม่บาโอนนะ
นี่ถ้าออกเลขสามนี่ ถ้าตัวนี้เป็นเลขสามนี่ห้าร้อยล้านเนาะเนาะ
อ๋อ อ๋อ ถ้า ถ้ามีเลขสามในนี่นะ
อืมถ้าถ้ามีถ้ามีตัวนี้นะ ตัวอยู่นี่นะ
อ่า อ่า
อืม
ใช่ไหม
เนี่ย
เอาขูดดิ ขูดตัวนี้ดิ
สามเดือนนี่ห้าร้อยล้าน เนี่ย ถ้ามีตัวนี้เป็นเลขสามนี่เมื่อบ้านเลย
อ่า เอาคือง่ายแท้ ใครก็ซื้อเลขบ้านเฮาเด้
คือจั่งของเล่น
เฮ้อเฮ้อมาแล้วมาแล้ว
คือจั่งของเล่นเด็กน้อย
ฮะ
นี่ เอาเขาเขาแล้วนี่
เอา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 
เยี่ยเก้า
เก้า อ๋อเก้า
เก้าเอาเอาเอาเฮ็ดจั่งใดถึงสิได้
เออถ้ามันมีเลขในนี่มีเก้าก็สิได้
อ๋อถ้ามีเก้าถึงสิได้
อืม เนี่ยถ้ามีเก้าในหกตัวนี่
เอามาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกันเอาเอาใจซอยปลาโอนนะครับ
อืม
ห้าร้อย
แป
แปด
ด
ห้าร้อยล้านนี่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ เป็นเงินไทย
ยี่สิบล้าน
อ่ะ ยี่สิบล้าน อ่ะ ยี่สิบล้านกลับบ้านได้แล้วนะ เอา
อืม
เอาให้มันถึงเอา
ให้มันถึกเอา
เดี๋ยวแปดแล้วนี่
เอาคือง่ายแท้บ่มันง่ายเกิน มันสิได้บ่เหรอ
อันนี้สอง
สอง เฮ้ย ซื้อ
สอง
ซื้อใบละสองพันดีกว่าว่ะ
อันนี้หนึ่งนี่ฮะ
เฮ้ยมันไม่มีรางวัลที่แบบรางวัลละพันสองพันบ่มีติ
มีมีรางวัลละพัน
อ๋อมีคือกัน
อันนี้หกนี่
หก
โอ้คันมีหกนี่เจ็ด
อ่า อ่า สรุปใบนี้บ่ได้นะ
ใบนี้บ่ได้
สรุปใบนี้บ่ได้ครับใบนี้บ่ได้ครับ
ก็คือ ก็คือถ้าถูกเนี่ยต้องมีเก้า
ต้องมีเก้าในนี่ต้องมีเก้าต้องมีเลขที่เหมือนตัวนี้
อ๋ออ่ามันอ๋อ มันจะมีตรง ตรงเหมือนตรงนี้ถึงจะได้รางวัลแม่นบ่
แม่นแล้วก็สิรางวัลก็สิอยู่นี่รางวัลก็อยู่นี่
อ๋อ รางวัลสิอยู่นี่
ห้าร้อยล้านหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยล้านยี่สิบล้านหนึ่งหมื่น
โอ้ห้าร้อยล้าน โอ้ โอ้ย เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อ่ะ ใบต่อไป ใบต่อไป อ่ะพี่น้องซอยลุ้นอยู่
ต่อไป
เอาใจซอยบ่อ้วน อ่า ขูด ขูดโจทย์ก่อน ขูดโจทย์ก่อน
ขุดขุดโจทย์ก่อนเลยนะ
เออตรงใดตัวไหน
ขุดโจทย์ก่อนเลย
สาม
สาม
สาม อ่ะ มาลุ้นกันสาม อู้ ถ้า ถ้าออกเมื่อกี้นี่ได้เท่าใด
ถ้าออกตัวนี้ห้าร้อยล้านครับ
โอ้ย สลับไปนี่ได้ปะ
เอาตัวแรกเลยนะ
อ่ะ
คุณ
<laughs> อ่า สอง
หกคุณ
หก อ่ะ หูปันยัง
เฮ้ย
ห้าโอ้
อา <laughs>
ยจะได้ห้าพัน
หาเอ้ยมาขี่อยู่ได้เลยขี่อยู่เด้
สั่งบักสังได้
สาม
เฮ้ย
พันวอน
ฮะ
พันวอน
ได้พันวอน
เอ้า คือบ่ได้ห้าร้อยล้านคือเมื่อกี้วะ
มันไม่ได้เลยฮะ
เราไปขึ้นเงินที่ไหนนี่
ดิ
ขึ้นอยู่อยู่ตรงอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ เดี๋ยวพาเพิ่นไปขึ้นนี่เด้อ เพื่อเพิ่นแบบกำลังเคยซื้อเทื่อแรกเนาะ
เนี่ย
อ๋อ แบบนี้คือได้หนึ่ง
หนึ่งพัน
หนึ่งพันวอนนะ หนึ่งพันวอน
อืม
อ๋อ มันตรงโจทย์ได้หนึ่งพันวอ้น
เย
ก็แสดงว่าเท่าทุนใบเนี้ยเท่าทุน
โอ้ยเท่าทุนนี่คำมันเจอซี่นี่ยี่สิบล้าน
เฮ้ย เอาอีก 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 โอ้ย ได้บ่น้อ
กูโจทย์ก่อนป่ะ
เออ โจก่อน โจก่อน อ่ะ โจก่อนต้อง
โจทย์โจทย์
ต้องการเบอร์ใด
โจทย์เบอร์สอง
เอาเบอร์สองอ่ะ
มันลั่นกันเลยหรือว่า
เอามาลุ้นกันเบอร์สอง เบอร์สอง
โอ้มีรุ่นมีรุ่นอันนี้น่าจะรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่ดิ เอาสัก
อืม
เอาล้านเดียวพอละ
เก้า
จังเก้า
แปด
แปด
เจ็ดกว่า
สี่โอ้ยหกหนึ่งเจ็ดแล้ว
สี่ดิ
ไป ผ่าน ผ่านผ่าน
บินไป
ลงทุนเท่าไหร่นี่ ใบนี่
ห้าพัน
ห้าพัน อ่ะ
เพิ่งจะได้มา
อ่ะ เพิ่งเอา
พันเดียว
ได้ ได้คืนพันหนึ่ง อ่ะ ขาดทุนสี่พันตอนนี้นะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด อ่ะ เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด ต้องการเบอร์เจ็ด
ต้องการเบอร์เจ็ด
ป๊าบ เจ็ด
จังบักสัง
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ห้าพันห้าพันคุ้มแล้วนี่คุ้มแล้ว
ห้าพันอ่ะ
ห้าพันแล้วนี่
อุ้ยห้าพัน เออ คืนทุนแล้ว คืนทุนแล้ว เฮ้ย กำไรพันหนึ่งแล้ว
กำไรพันหนึ่ง
อืมกำไรพันหนึ่งแล้ว
ไปซื้อมาอีกหกใบบาดนี้
เออบ่แล้วเป็นแบบนี้
แปด
มื้อนั้นก็จั่งซี้แหละเลิกงานมากับมันก็จั่งซี้แหละ
<laughs> บัดสุดท้ายเด้
เบิด
<laughs>
เลยเอาขึ้นเบิดน่ะ
เขาเอาคืนเบิดนะ
เออ
โอ้โหทำเป็นเลขสี่ดิจังห้าร้อยล้านนี่มีแต่เลขห้าร้อยล้านเลยนี่โอ้
บ่มีจักเทื่อดอกห้าร้อยล้านบ่มีจักเทื่อดอก
บ่มีเทื่อดอกติ
ตั๋วหลายอย่าตั๋วหลายอย่าตั๋วหลาย
ได้แล้วนะครับนี่ห้าพันแล้วนี่
อีกอีกอีกอ่ะอีกใบหนึ่งอ่ะอ่ะสรุปว่าใบเนี่ยบ่ขาดทุนนะตอนเนี้ยคือได้กำไรเออได้กำไรพันหนึ่งนะครับตอนนี้อ่ะเอาละครับผู้ใดมักเสี่ยงโชคนะครับลุ้นได้เนาะ
บ่ขาดทุนได้กำไรพันหนึ่ง เอาเจ็ด เอาคือมีรุ่นมีรุ่นมีรุ่นกันมี
เจ็ดอีกแล้วเจ็ดอีกแล้วเจ็ด
เอามีลุ้นนะมีลุ้นนะเจ็ดนะเจ็ดมีทุกใบนะเจ็ดอ่ะปกติมันมีทุกใบอยู่แล้วนะปัง
เจ็ดนี่ ปังโอ้ยอินชอน
รางวัลน้อยบ่มีหยังครับ เอาจากล้านหนึ่งก็ได้เอา
พัน ได้แล้วพันหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวพันเดียวเพิ่นนะซะ
โอ้ย
พันเดียว
เอากำไรสองพันแล้วดิ
อุ้ยกำไรสองพันว่ะ
เอ้ย
สองพันนี่ประมาณห้าสิบบาทนะอ่ะสี่สิบบาทสี่สิบหกบาท
โอ้ยนี่แม่คำจังเลยนะนี่นะนี่นะนี่นะ
พอละได้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง
นี่เห็นบ่นี่หารวยโอ้ยเลขสองเด้พี่ยักมานี่ได้บ่
มันก็กรีกใส่แปะติล่ะ
เดี๋ยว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 สอนวิธีไปคืนเงินเลยนะได้ปะ
หนึ่งตัวนี้นี่โอ้ย
ไปคืนเงินแบบใดนี่
ตรวจก่อนตรวจตรวจก่อน
ตรวจก่อนสแกนตรวจ
อืม
อ๋อ
ใบคิดว่าเจ้าของคือหนึ่ง
ตรวจแบบใด
อืม
สแกนตรวจ
นี่ตรวจแบบนี้
อ๋อสแกนตรวจ
เออ
อ๋อสแกนตรวจก่อนนะครับอืมแล้วค่อยไปคืนเงินเหรอ
เนี่ยสมมติว่านี่
มันชัวร์ก่อนเด้
มันชัวร์ก่อนเดี๋ยวเราสิดา
อ๋อ
เดี๋ยวยายเราสิดา
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอยู่ไสอ่ะนี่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 ใบนี้ใบนี้
บ่ถึก
เดี๋ยวสิสแกนตรวจ